ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หุ่นผู้พิทักษ์เทพนายืนพังงาดในโถงใหญ่นั้น ส่งคลื่นกดดันมหาศาลออกมาทำให้คลื่นหลิงในชั้นบรรยากาศแสดงสัญญาณแข็งตัวและไหลติดขัดหุ่นผู้พิทักษ์นี้ช่างทรงพลังอย่างยิ่ง ฮ่าฮ่ามู่เฉินแกเก่งมากไม่ใช่หรือตอนนี้มาสู้กับหุ่นผู้พิทักษ์ของข้าอีกสักยกสิ เจิ้นชิงนั้นหัวเราะออกมาการมีหุ่นผู้พิทักษ์เป็นของเขาเขาก็วางใจได้ไม่ว่ามู่เฉินจะมีกลยุทธ์อะไรก็ไม่มีทางที่จะพลิกสถานการณ์ได้สำเร็จ ตัวมู่เฉินก็มองหุ่นผู้พิทักษ์นั้นร่างใหญ่โตราวกับไม้ที่เหี่ยวแห้ง และบนพื้นผิวปรากฏลวดลายเรืองแสงพลังที่แล่นผ่านออกมาทำให้เกิดความรู้สึกเจ็บปวดนี่คือปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายเขาเมื่อเจอกับอันตรายเห็นชัดว่าหุ่นผู้พิทักษ์นั้นมีพลังต่อสู้ระดับน่ากลัวแม้กระทั่งกายาเทพสายฟ้าสี่โคจรยังไม่สามารถทนได้หุ่นผู้พิทักษ์ตรงหน้าเขาอาจมีพลังเทียบเท่ากับจอมยุทธที่ผ่านภัยบัติทางพลังจิตวิญญาณมาแล้วเพื่อเข้าสู่ระดับจื้อจุนยิ่งกว่านั้นจากคำพูดของเจิ้นชิงก็ยังไม่ใช่พลังขีดสุดสถานการณ์ตอนนี้ยุ่งยากกว่าก่อนหน้านักจากนี้ก็ถึงเวลาตายของพวกแกแล้วเจิ้นชิงพูดขึ้นยิ้มให้กับมู่เฉินกระรั่วรีใบหน้าก็มีแต่ความชั่วร้ายเริ่มเปลี่ยนตาประทับในมือป้ายใบไม้บนหน้าผากของหุ่นผู้พิทักษ์นั้นส่องแสงเรืองรองร่างใหญ่โตพุ่งออกมากำปั้นใหญ่โตมาพร้อมกับพลังที่น่ากลัว ตัวมู่เฉินกับเคลื่อนตัวนั้นเงามังกรปรากฏใต้ฝ่าเท้าพริบตาเขาถอยกลับพร้อมกับรั่วรี่ที่ตามติดมา กำปั้นหุ่นผู้พิทักษ์กระแทกพื้นทำให้เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงรอยแตกขนาดยักษ์ปรากฏบนพื้นดินราวกับอสรพิษแสดงเห็นถึงพลังอำนาจที่น่ากลัวอักขระเรืองแสงปรากฏบนหน้าผากนั้นอีกครั้งหนึ่งทันใดนั้นร่างใหญ่โตก็พุ่งออกมาปรากฏต่อหน้ามู่เฉินแค่พริบตา ชัดว่ามันไม่เพียงแต่มีพลังน่ากลัวความเร็วของมันยังไม่ธรรมดาด้วย หุ่นผู้พิทักษ์ชกหมัดออกไปทำให้กระทั่งอากาศเบื้องหน้ายังพังทลาย สีหน้ามู่เฉินก็เปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่ง เขากระตุกหอกมังกรปีศาจขึ้นรังสีชั่วร้ายนั้นปรากฏออกมาเปลี่ยนเป็นมังกรปีศาจขนาดยักษ์ ความชั่วร้ายเริ่มถาโถมจากนั้นก็ปะทะกับหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้า คลื่นกระแทกนั้นกวาดออกมาราวพายุพื้นดินใต้ฝ่าเท้ามู่เฉินยุบตัวลง ทันใดนั้นร่างมู่เฉินกระเด็นไปข้างหน้าหอกมังกรปีศาจพุ่งกลับมาอยู่ในมือขณะแขนเสื้อขาดไปจนหมดมีหนำซ้ำยังมีเลือดไหลจากมุมปากเห็นชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับหุ่นผู้พิทักษ์แบบซึ่งหน้าร่างใหญ่โตของหุ่นผู้พิทักษ์นั้นพุ่งไปหามู่เฉินอีกครั้ง กำปั้นไม้แห้งกลางนั้นปกคลุมไปรอบทว่าก่อนที่หุ่นผู้พิทักษ์จะโจมตีใส่มู่เฉินร่างงดงามกลับปรากฏเบื้องหน้าต่อมารัศมีกระบี่นั้นกลับปรากฏออกมาพุ่งตรงไปยังศีรษะของหุ่นผู้พิทักษ์ เมื่อสัมผัสได้ถึงรัศมีกระบี่หุ่นผู้พิทักษ์เองก็หยุดจากนั้นกางฝ่ามือออกปิดกั้นรัศมีกระบี่ มือที่เป็นเนื้อไม้นั้นเกิดรอยลึก แม้ว่ามันจะมีพลังป้องกันสูง แต่กระบี่รั่วเส้นของรั่วรี่ไม่ใช่อาวุธที่สามารถต้านทานได้ง่ายๆถ้าขุมพลังของรั่วรี่นั้นสูงกว่านี้ และเมื่อนางสามารถเปิดใช้งานพลังแท้จริงของอาวุธเทพของตระกูลรั่วเซินได้ในตอนนั้นแค่ฟันทีเดียวก็สามารถตัดมือคุณผู้พิทักษ์ได้แล้ว มู่เฉินใช้โอกาสนี้ถอยออกมาทว่าเขาต้องขมวดคิ้วพลังป้องกันของคุณพิทักษ์แข็งแกร่งมาก ก่อนหน้าที่เผชิญกับการโจมตีของเขากับรั่วดี มันรับแบบซึ่งๆหน้าแต่ครั้งนี้กลับเลือกจะต้านทานพลังโจมตีของนาง นี่อาจเป็นเพราะความหวาดกลัวต่อกระบี่รั่วเซิน แต่คงไม่ใช่เหตุผลนั้นทั้งหมดหลังจากนั้นดวงตามู่เฉินก็เปลี่ยนไปสายตากลับอดไม่ได้จะจ้องมองไปยังป้ายใบไม้บนหน้าผากของคุณผู้ทักษ์จากนั้นเขาก็มองเจิ้นชิงจากปลายหางตาดูเหมือนทุกครั้งที่ตาประทับบนมือนั้นเปลี่ยนไปใบไม้บนหน้าผากของคุณก็จะสว่างป้ายใบไม้นั้นเป็นของที่พวกเจิ้นชิงชิงไปจากพวกเขา ดูจากรูปลักษณ์ป้ายใบไม้นี้น่าจะมีคุณสมบัติในการควบคุมคุณผู้พิทักษ์เทพนามีหน้าก่อนหน้าเจิ้นชิงถึงยอมละทิ้งต้นฤทัยเทพกับพุ่งไปยังป้ายใบไม้ที่ดูไม่สำคัญ ลัวรี่นั้นปรากฏข้างกายมู่เฉินเจ้าเป็นอะไรไหม มู่เฉินกลับตอบด้วยการส่ายหน้าโชคดีที่เขาฝึกวิชากายาเทพสายฟ้าจนถึงลวดลายสี่โคจรถ้าไม่อย่างนั้นกำปั้นที่มาจากคุณผู้ทักษ์ต่อให้เป็นจอมยุทธที่ผ่านภัยบัติทางพลังกายยังต้องเจ็บหนัก ฮ่าฮ่าดูเหมือนพวกแกสองคนจะไม่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้แล้วนะ เจินชิงนั้นมองมู่เฉินกับรั่วรี่ที่ถูกบีบให้ร่าถอยไป ความเยือกเย็นเริ่มปรากฏในดวงตารั่วรี่ นางจับกระบี่รั่วเส้นไว้แน่นไม่เร็วเกินไปหน่อยหรือที่จะมีความสุขเจ้าคิดจริงหรือว่าข้าจะไม่สามารถบั่นหัวท่อนไม้นั้นได้ ความโมโหเริ่มปรากฏในดวงตารั่วรี่ก่อนหน้ามู่เฉินได้สู้สุดใจกับเซี่ยโหวสภาพตอนนี้ต้องไม่ดียิ่งเมื่อเกิดการปะทะเมื่อคู่นี้กับคุณผู้ทักอีกอาการบาดเจ็บของเขาต้องหนักขึ้นทำเอานางรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจขณะเดียวกันก็กระตุ้นจิตสังหารของนางเมื่อเสียงนั้นจบเสียงบางอย่างระเบิดออกมาจากกระบี่รั่วเซินเส้นแสงเรืองรองปรากฏทั่วตัวกระบี่ต่อมาความคมกริบก็เริ่มปรากฏท้ายแม้แต่มิติรอบด้านยังสั่นสะเทือน พอรู้ถึงรัศมีกระบี่นั้นสีหน้าของเจิ้นชิงก็เปลี่ยนไปกระบี่เทพเล่มนี้น่ากลัวแท้จริงถ้าตอนนี้ลัวรีผ่านภัยบัติทางพลังยุทธแล้ว นางคงสามารถเล่นงานคุณผู้ทักได้แต่น่าเสียดายรนหาที่ตายซะจริง เจิ้นชิงนั้นเยาะเย้ยแล้วเปลี่ยนตาประทับในมือคุณผู้ทักก็พุ่งออกไปอีกครั้งหนึ่ง ทว่าครั้งนี้ขณะเจิ้นชิงสั่งการคุณผู้ทักมู่เฉินเห็นชัดว่าป้ายใบไม้บนหน้าผากของมันเรืองแสงอีกครั้งสีหน้างดงามของรั่วรี่นั้นเตรียมตัวจะปลดปล่อยผนึกของกระบี่รั่วเซิน เดี๋ยวก่อน มู่เฉินก็คว้ามือนางไว้ แม้ว่ากระบวนท่าของรั่วรี่จะทรงพลังแต่ต้องใช้พลังมหาศาลในสถานการณ์ตอนนี้ถ้าพวกเขาใช้ความพยายามไปกับการทำลายขุนผู้พิทักษ์มากเกินไป จะทายพวกเจิ้นชิงนั้นมีเวลาจัดการกับพวกเขาตอนอ่อนกำลังถ้าเป็นแบบนี้สถานการณ์เรียกว่าสู่หายนะของแท้เมื่อได้ยินแบบนั้นรัวรีเองเนี่ยก็ส่งสายตากับมู่เฉินไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายกำลังวางแผนอะไรแต่ด้วยความเชื่อใจในตัวเขาหลังจากลังเลครู่หนึ่งจึงพยักหน้าระวังตัวด้วยนะถ้าเจ้าได้รับบาดเจ็บอีกครั้งข้าจะลงมือทันที น้ำเสียงนางเด็ดขาดมากไม่อาจปฏิเสธนางได้แล้ว มู่เฉินเองยิ้มเขาหยุดตัวเองให้ยื่นมือเนี่ยออกไปกุมใบหน้าของรั่วรี่ไว้รู้แล้วนะรั่วรี่ของข้าคือราชินีรั่วแห่งสงครามเทพยุทธเก่งที่สุด เมื่อเห็นว่ามู่เฉินยังมีแก่ใจมาหยอกล้อในสถานการณ์แบบนี้ รั่วรี่เองก็มองค้อนแต่แววตากลับอ่อนโยนพวกแกสองคนยังมีแก่ใจมาจีบกันตอนนี้เนี่ยนะ เจินชิงกับยิ้มตาประทับในมือเปลี่ยนไปสั่งให้ร่างใหญ่โตของคุณผู้พิทักษ์นั้นโจมตีมู่เฉินกับรั่วรี่ด้วยพลังที่น่ากลัวขึ้นอีก พายุเริ่มก่อตัวคุณผู้พิทักษ์ราวกับเทพแห่งการทำลายล้างอารวาสไปทั่ว มู่เฉินกับรั่วรี่ราวกับแมลงวันที่บินว่อนไปทั่วกระบวนท่าเคลื่อนไหวนั้นสามารถหลบหลีกได้อย่างต่อเนื่องเวลาเดียวกันการโจมตีที่ระเบิดออกมาจากร่างพวกเขาสร้างรอยแผลบนร่างของคุณผู้พิทักษ์รอยแล้วรอยเล่าทั้งเมยเอ๋อและคนที่เหลือเหลือบมองพร้อมกับถอนหายใจกับการต่อสู้นั้นดวงตาแต่ละคู่เต็มไปด้วยแววกังวล เจินชิงเยาะเย้ยเมื่อสังเกตภาพนั้นเขาไม่ได้ใจร้อนกลับยังสงบนิ่งและมีท่าทีสบายไม่ว่ามู่เฉินก็รั่วรีจะปล่อยทักษะอะไรพวกเขาก็เป็นมนุษย์ที่เหนื่อยและหมดแรงได้เทียบกับคุณผู้พิทักษ์ที่ทำตามคำสั่งเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบเพียงพอจะฆ่ามู่เฉินกับรั่วรี่ได้แบบเบ็ดเสร็จนอกจากนี้ตัวมู่เฉินกับรั่วรี่ยังไม่อาจเทียบกับคุณผู้พิทักษ์ในเรื่องของพลังได้ เมื่อไหร่ที่คือหลิงหมดลงข้าก็จะสามารถฆ่าพวกแกได้อย่างง่ายดายตอนนี้เขาทำเพียงแค่เฝ้ามองการเล่นนั้นเพราะจุดจบได้อยู่ในกำมือเขาแล้ว ทันใดกำปั้นยักษ์ก็ล้อมมู่เฉินไว้แต่ก่อนจะได้ปะทะร่างงดงามปรากฏสายทานกระบี่กับปรากฏออกมา ทันทีที่รั่วรี่สกัดการโจมตีนั้นมู่เฉินก็กระโจนตัวออกไปเงามังกรปรากฏใต้เท้าของเขา เมื่อคลายตัวออกก็ราวกระเจาะผ่านมิติร่างเขาได้พุ่งตรงออกไปเหนือศีรษะของคุณผู้พิทักษ์ราวกับภูตผี ทว่าทันทีที่ร่างมู่เฉินพุ่งไปนั้นดูเหมือนว่าคุณผู้พิทักษ์จะจับสัมผัสได้มันอ้าปากและคำรามคลื่นกระแทกที่น่ากลัวระเบิดออกมาราวกับลำแสงที่ปกคลุมร่างมู่เฉิน ทันทีที่แสงนั้นปะทะมู่เฉินแรงสั่นสะเทือนจึงบังเกิด อึดใจต่อมาเจดีย์สีดำมหึมาจึงปรากฏออกมาเสียงโลหะดังกังวานไปทั่ว เจดีย์สีดำสลายไปอย่างรวดเร็ว ตัวมู่เฉินปรากฏตัวบนหน้าผากของคุณผู้พิทักษ์เขากำหมัด ชิ้นส่วนกระดาษสีดำปรากฏ พลังลึกลับสายหนึ่งหลั่งไหลออกมา เหมือนกับว่ากำลังรู้ถึงภัยคุกคาม คุณผู้พิทักษ์ไม่ได้ใส่ใจการโจมตีรั่วรี แต่กลับซัดพลังของหมัดนั้นออกไป เงาหมัดนั้นปกคลุมไปทั่ว แต่มู่เฉินกลับไม่มีทีท่าว่าจะหลบ ภายใต้ใบหน้าของถังเหมยเอ๋อและคนอื่น เขาก็บุกขึ้นหน้ารนหาที่ตาย เจิ้นชิงกับยิ้ม ในสุดกำปั้นใหญ่โตซัดใส่ร่างมู่เฉินอย่างหนัก เมื่อคลื่นกระแทกหน้ากลัวกระจายร่างเขากระเด็นออกไปราวลูกปืน กระทบกับต้นไม้ยักษ์ทำให้เกิดรอยร้าวทว่าทันทีที่หุ่นผู้พิทักษ์โจมตีมู่เฉิน ฝ่ามือมู่เฉินนั้นแตะไปที่หน้าผากของมันพอดิบพอดี มู่เฉินเนี่ยบินออกไปราวกับว่ากลายเป็นดาวตกกระแทกกับพื้น พื้นยุบตัวเกิดรอยร้าวมากมาย รอยถลายยาวอย่างมาก ก่อนเขาจะทรงตัวไว้ได้ เลือดก็ออกจากปากใบหน้าเริ่มซีดลง ครั้งนี้เขารับแรงกระแทกจากหมัดตรงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะเขาเคยฝึกวิชากายาเทพสายฟ้า เขาคงยื้อชีวิตไม่ได้แน่ สีหน้ารั่วรี่เริ่มเปลี่ยนไป นางพุ่งเข้ามาหามู่เฉิน เมื่อเห็นอาการบาดเจ็บนั้น นางบอกว่าเจ้าเป็นอะไรไหม ทำไมถึงไม่หลบล่ะ แม้การโจมตีของคุณผู้พิทักษ์นั้นจะทรงพลัง แต่ถ้ามู่เฉินต้องการหลบ การโจมตีนั้นก็เป็นไปไม่ได้จะกระทบร่างของเขา จูจูดูเหมือนสภาพแกจะสะบักสะบอมลงทุกทีนะ เจิ้นชิงกับเยาะเย้ย มู่เฉินเองก็เช็ดคราบเลือดนั้น เขาเงยหน้าส่งยิ้มนั้นไปให้กับเจิ้นชิง รอยยิ้มที่ส่งกลับมาอัดแน่นด้วยแววเยาะเย้ย ข้าบอกไปนานแล้วว่าอย่าหลงละเลงเกินไป ไหนแกลองเรียกใช้เจ้าหุ่นเสงเคงนั้นใหม่สิ พอได้ยินคำพูดนั้น ใบหน้าของเจิ้นชิงเนี่ยก็เปลี่ยนไป เขาพยายามเปลี่ยนตาประทับในมือ ทว่าสีหน้ากลับมืดครึ้ม เนื่องจากพบว่าไม่สามารถสั่งการหุ่นผู้พิทักษ์ได้แล้ว มันยืนเนี่ยตรงกลางห้องโถง ไม่มีการตอบสนอง ไอเวน แกทำอะไรกับหุ่นผู้พิทักษ์เทพนาของข้า เจิ้นชิงถึงกับเกี้ยวกาดออกมา มู่เฉินกับหัวเราะ ก็ไม่มีอะไรมาก ข้าแค่ผนึกป้ายที่แกใช้ควบคุมหุ่นไว้เท่านั้น พอได้ยินคำพูดนั้น เจิ้นชิงเนี่ยมองไปยังหุ่นผู้พิทักษ์ มีสีดำเนี่ยปรากฏบนป้ายหน้าผากนั้น เมื่อลำแสงนั้นเนี่ยไขว้สลับกัน สร้างเป็นตาประทับบางอย่าง ผนึกป้ายใบไม้เอาไว้ เมื่อเป็นแบบนี้ก็ตัดการควบคุมจากเจิ้นชิงได้ ขณะใบหน้าเจิ้นชิงน่าเกลียดมาก เขาไม่คิดว่ามู่เฉินจะมีสายตาแหลมแบบนี้ สามารถระบุได้ว่าเขาใช้ป้ายใบไม้นี้ ในการควบคุมหุ่นผู้พิทักษ์มิหนำซ้ำยังรู้ว่าจะผนึกอย่างไร เจิ้นชิงสัมผัสว่าพลังงานบนตาประทับที่ผนึกไว้โดยมู่เฉินนั้นกลับลึกลับมาก สามารถตัดขาดการเชื่อมต่อระหว่างป้ายกับหุ่นผู้พิทักษ์รวมถึงการเชื่อมต่อของเขา ตอนนี้หุ่นผู้พิทักษ์ไม่สามารถเชื่อมโยงกับเขาได้แล้ว ภัยตายยิ่งใหญ่ของเขาถูกจัดการด้วยวิธีบางอย่าง เจิ้นชิงเนี่ยเริ่มคลุ้มคลั่งเนื้อตัวเริ่มสั่นยามนี้ไฟแห่งการต่อสู้เริ่มปรากฏเขาอยากจะฉีกมู่เฉินเป็นชิ้นๆไม่เห็นภาพนั้นทั้งเมยเอ๋อโจหยวนชื่อข่วงและคนอื่นที่ติดในดงเถาวัลย์ก็พากันถอนหายใจภัยตายของเจิ้นชิงคือขุนผู้พิทักษ์เทพนาตอนนี้ถูกมู่เฉินจัดการไปแล้วทำให้พลังการต่อสู้ของพวกเจิ้นชิงลดลง ถึงตอนนี้รัวรี่เข้าใจแล้วว่าทำไมมู่เฉินถึงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อรับแรงปะทะนั้นชอบทำอะไรบ้าๆซะจริง มู่เฉินคว้ามือรั่วรี่ไว้ใบหน้ายังคงซีดจริงอยู่ที่เขาได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ดูเดือด กับเซี่ยหัวบวกกับการโจมตีที่น่ากลัวของคุณผู้พิทักษ์สภาพเขาตอนนี้เรียกว่าสะบักสะบอมนี่ทำให้เขารู้สึกจนปัญญาแม้เขาจะมีไพ่ตายซ่อนอยู่แต่ขุมพลังของเขาอยู่ในระดับธงเทียนขั้นปลายไม่ว่าจะมีพลังต่อสู้เหนือกว่าภายนอกมากแค่ไหนแต่เมื่อศึกเบญจภาคีดำเนินไปเรื่อยๆศัตรูที่เขาต้องเจอก็ทรงพลังมากขึ้น ยิ่งกว่านั้นตอนนี้พวกเขาอยู่ในสิบหกอันดับแรกหลังจากออกจากมิติซากอารยธรรมโบราณแห่งนี้ตำแหน่งพวกเขาจะถูกเปิดเผยถึงตอนนั้นก็ต้องเผชิญกับบางกลุ่มที่ต้องการแย่งชิงคะแนนจากพวกเขา การต่อสู้ตอนนั้นคงดุเดือดยิ่งกว่าที่เขาสู้กันอยู่ตอนนี้ ดังนั้นการมีขุมพลังธงเทียนขั้นปลายเริ่มทำให้ก้าวหน้าเนี่ยได้ยากมากเพราะเขาไม่สามารถคั้นพลังทั้งหมดมาต่อสู้กับจอมยุทธที่ผ่านภัยบัติทางพลังยุทธมาแล้วไม่อย่างนั้นจะโดนคู่แข่งที่กำลังจ้องมองอยู่ฉวยโอกาสได้ ดูเหมือนข้าต้องรีบบรรลุขุมพลังแล้ว มู่เฉินพูดตัวเองไม่เพียงแต่ชื่อห่วงเจ้าฉิงซานและมู่เฟิงหยางแม้แต่ตัวเขาเองก็ต้องเพิ่มขุมพลังไม่อย่างนั้น การเข้าสู่รอบสุดท้ายนั้นจะไม่ใช่เรื่องง่าย ลัวรีกับกุมมือมู่เฉินก่อนเงยหน้าขึ้นมองไปยังพวกเจิ้นชิงการต่อสู้ต่อจากนี้เจ้าไม่ต้องเข้ามายุ่งแล้วข้าจัดการพวกมันเอง มู่เฉินอึ้งแม้ว่าการจัดการหุ่นผู้พิทักษ์เทพนาได้แล้ว แต่ศัตรูยังมีจำนวนมากนอกจากนี้เจิ้นชิงไม่ใช่จอมยุทธที่จะต่อกรได้ง่ายๆเหมือนเซี่ยโหว เมื่อบวกกับสมาชิกในกลุ่มของพวกเขาที่มีหลายคนผ่านภัยบัติทางพลังกายกลุ่มพวกเขาถือว่าไม่อ่อนแอรัวรี่จะจัดการได้จริงหรือ จะดีกว่านะถ้าเราร่วมมือกันเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าจะเจ็บปวดแค่ไหนตอนที่เห็นเจ้าบาดเจ็บแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะให้เจ้าเจ็บปวดไงล่ะใบหน้าสีแดงของนางปรากฏเห็นชัดว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะได้เห็นนางเนี่ยในสภาพแบบนี้ ใครให้เจ้าชอบทำอะไรบ้าๆอยู่เรื่อยๆนี่คือการลงโทษ รัวรี่กับยื่นมือออกไปและพูดว่าอยู่นิ่งๆข้าจะปกป้องเจ้าเอง เมื่อเผชิญหน้ากับรัวรี่ที่แผ่รังสีจักรพรรดินีออกมา มู่เฉินเองเนี่ยอดจะเกาจมูกไม่ได้ ระวังตัวด้วยนะ ลัวรี่กับพยักหน้า ไม่ต้องห่วงนะข้าจะจัดการให้เร็วที่สุดเอง เขารู้สึกได้ว่าตอนนี้ถึงแม้ว่ารั่วรี่ยังไม่เป็นประมุขของตระกูลลั่วเซินแต่เหมือนเนี่ยจะฉายแววผู้มีอำนาจออกมาแล้ว เพียงแค่นางไม่อยากแสดงตัวให้โดดเด่นไม่อยู่ข้างกายเขา แต่ในสถานการณ์ที่ตัวเขาได้รับบาดเจ็บครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ดูเหมือนว่าจักรพรรดินีเริ่มโกรธแล้ว นางจึงไม่อาจปิดบังตัวเองได้อีก รัวรี่ลุกยืนขึ้นกำกระบี่รั่วเซินใบหน้าที่มีรอยยิ้มก่อนหน้านั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น เมื่อมองพวกเจิ้นชิงฮ่าฮ่าทำไมหรือเจ้าอยากจัดการพวกข้าได้ตัวคนเดียวงั้นหรือ เจิ้นชิงกับขัวเราะ รัวรี่เลือกไม่ตอบ มือกุมกระบี่รั่วเซินพร้อมค่อยๆวาดกระบี่ กระบี่รั่วเซินเริ่มสั่นไหว รัศมีดุดันเริ่มปรากฏ ดูราวกับว่าจะผ่าทะลุสวรรค์และโลกได้ เมื่อสัมผัสได้ถึงรัศมีกระบี่ สีหน้าเจิ้นชิงก็เปลี่ยนไป และมองสมาชิกทั้งสี่คนของสำนักศึกษาเซิงลงมือจัดการพร้อมกับพวกข้าแบบนี้พวกเจ้าจะล้างแค้นได้ด้วย จากนั้นเราค่อยแบ่งคะแนนและสมบัติเท่าๆกันดีไหม แม้เซี่ยโหวนั้นจะเป็นตายร้ายดียังไงไม่รู้ แต่สมาชิกสี่คนของสำนักศึกษาเซิงยังมีพลังอยู่ ตอนนี้การดึงพวกเขาเป็นพวก ถือเป็นเรื่องดีมาก พอได้ยินคำพูดเจิ้นชิงนั้นดวงตาทั้งสี่ก็เปล่งประกาย แม้พวกเขาจะตกตะลึงสุดขีดกับการแสดงศักยภาพมู่เฉิน แต่ตอนนี้อีกฝ่ายนั้นมีสภาพย่ำแย่ เมื่อไหร่ที่เขาร่วมมือกัน และกำจัดลั่วลี่ได้ พวกเขาจะได้ล้างแค้น ทั้งสี่คนกระโจนตัวปรากฏเบื้องหน้ารั่วลี่ พร้อมปิดล้อมเอาไว้ คือหลิงมหาศาลพวยพุ่งออกมา สร้างแรงกดดัน ฮือ ต่อให้เจ้ามีอาวุธเทพคอยช่วยเหลือ ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะคนจำนวนมากได้ตัวคนเดียวได้ เจิ้นชิงกับเยาะเย้ยฝั่งพวกเขามีสิบคนมีมากกว่าครึ่งหนึ่ง ที่ผ่านภัยบัติทางพลังกายมาแล้ว บวกกับเขาที่ผ่านภัยบัติทางพลังยุทธ พวกรัวรี่คนเดียวจะสามารถชนะพวกเขาทั้งหมดได้ยังไง รัวรี่ก็ส่งสายตาเนี่ยกลับไป ไม่ได้ตอบอะไร นางกลับค่อยๆหลับตาลง มีโลหิตซึมออกมาจากมือของนาง ที่กุมกระบี่รั่วเซินเอาไว้ และก่อร่างเป็นลวดลายกระบี่โลหิต พลังกระบี่ที่น่ากลัวระเบิดออกมา ให้ความรู้สึกราวกับว่า สิ่งที่น่ากลัวกำลังจะถูกปลดผนึกออกมาลงมือ พอสัมผัสได้ถึงพลังกระบี่นั้น ใบหน้าเจินชิงเปลี่ยนไป พร้อมกับตะโกนเด็ดขาด เมื่อเสียงคำรามดังขึ้น ทั้งก้าวลงมือพร้อมกัน พลังโจมตีอัดแน่นได้คลื่นหลิง ปรากฏมืดฟ้ามัวดิน ปกคลุมลั่วลี่เอาไว้ ดวงตารั่วรี่ยังคงปิด เพียงแค่มือที่กุมกระบี่รั่วเซินเริ่มสั่น พลังกระบี่ที่น่ากลัวปรากฏครอบคลุมรอบร่างของนาง ราวกับพายุ เมื่อสัมผัสกับพายุที่มีกระบี่ การโจมตีเหล่านั้นก็ถูกทำลายย่อยยับด้วยพลังที่เกินจะต้านทาน ขนาดลวดลายโลหิตบนกระบี่รั่วเซินนั้นเปล่งประกายมากขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้ารั่วรี่ก็เริ่มซีด เสียงคำรามบางอย่างดังมาจากกระบี่รั่วเซิน ดวงตารั่วรี่เปิดออก นางเพียงสะบัดมือ พลังกระบี่ก็พุ่งออกไปราวกับมังกร ขณะแสงกระบี่นั้นไขว้สลับกัน พลังกระบี่ระเบิด เมื่อแสงประกายเจิดจ้ากระบี่ดอกบัวขนาดราวร้อยจั้งปรากฏตัวเบื้องหน้ารั่วรี่ กระบี่ดอกบัวงดงามมากทว่าภายใต้ความงดงามกลับมีพลังทำลายล้างที่น่ากลัวแอบแฝงอยู่กระบี่รั่วเซินสั่นทึมก่อนกระบี่ดอกบัวจะลอยขึ้นต่อมาประกายโชติช่วงก็ปรากฏ ขณะลำแสงกระจายเสียงหวานของรั่วรี่กับดังขึ้นราวกับสายทาน หาไทยพิสูจน์แห่งเพลงกระบี่กระบี่บัวรั่วเซินโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อ